เนี่ย
มีคนบอกว่าวันนี้พี่ทุเรียนบ้านพี่ญาจะมีโปรอะไรอีกไหมครับบอกว่าอย่างงี้
เนี่ยถามเจ้มดอยู่จะโปรอะไรไหม เจ้มดนี่แบบว่า พูดอะไรไม่ได้เลย
เจ้มดเอาดีๆนะ
พี่ญาเดินผ่านเขาลดให้แพ็คละ50ตอนนี้
ตอนนี้
นะ
ถ้าพี่ญาเอานอกร้านไม่ลด
ถ้าพี่ญาเดินเลยร้านทุเรียนไปแล้วไม่ได้ลด ถ้าพี่ญาเดินไปเอาโทรโข่งมา เนี่ยอย่างเงี้ยมัน250 เลยไหมลดเหลือ 200เอาไปเลย
โอ้
มีเองได้ไหม
เอามา เขียนเอาปากกามา
เอาลดทุกถาดถาดละ50 บาท
อันเนี้ย306 บาทเหลือ250เอามาเร็วๆไวๆปากกามา
เซอร์แดกรออยู่จัดเลย
เดี๋ ยวพี่ญาเดินผ่านไปแล้วเขาไม่ลดให้แล้ว
ต้นบอก
อันเนี้ย256 บาทพอ ลดเอาปากกา
นาทีทองนะเพื่อนๆแพ็คละ50 บาทค่ะ
อันเนี้ยเหลือ256เอาไปมาจ่ายตังค์เลยตรง อันเนี้ย200หนูเอาไหมอันเนี้ย200 250เหลือ200เอาไหม เอาไหมเอาไหม เอามาหยิบมาหยิบมา พี่ญาพ้นไปแล้วพี่ญาก็ไปเลยนะอันเนี้ย260เหลือ499ไปใครจะเอา ไปเอามาหยิบมาหยิบมาพี่ญาลดให้มา หยิบมาก่อนเดี๋ยวพี่ญาลดให้แพ็คละ50อันเนี้ย400ลดเหลือ350เอาเร็วๆเดี๋ยวจะไปแล้วนะ
เร็วเร็วเร็ว
350
นาทีเดียวเร็วเร็วเร็ว
อันเนี้ยเหลือ350เหลือ300พอ
จับได้
อ้าวลดไป55 บาท ลดไป55 บาท ลดเหลือ300เอาไป
แค่นั้นแหละ
อันเนี้ย429 467เหลือ417 บาท อันเนี้ยลดไป50 บาทใครจะเอา เอาไป ของหนูลดเหลืออะไรวะ โอ้เหลือ432 บาท482ลดเหลือ432เอาไป อันเนี้ย505 585ลดเหลือ535อุ้ยลดเยอะอ่ะ
ลูกเบลเลอร์เลย
เอาไปใครจะเอาวันนี้ เอาไป จะไปแล้วนะจะพ้นแล้วนะ จะไปแล้วนะจะเลยแล้วนะ395อันนี้395จาก445เอาไปโอ้ยเยอะไปแล้วไปแล้ว
พี่จ่ายตังค์ด้านนี้ก็ได้นะครับ
ไปแล้วนะ
จะไปแล้วนะไปแล้วนะ
จ่ายตังค์นี้เลยนะครับจ่ายตังค์นี้เลย
ถ้าเดิน เลยร้านทุเรียนไปแล้วไม่ลดแล้ว อันเนี้ยเหลือ300 375ไป415เหลือ375อันเนี้ยเหลือ300 375พอ
เอาไส้พร้อมจะแถมหรือยังเอา
เดี๋ยวลดให้เขาก่อน เหลือ328ไป328อันนี้เหลือ
นาทีทองทุเรียนเจมด
325ไปเฮ้ยเหลือ 5
โอเค
425ไป จะพ้นแล้วจะพ้นแล้วไปแล้ว
เอาแล้วแสบไส้แสบไส้
หวานแสบไส้เจ้มดบอก นี่นะดู หวานแสบไส้จริงเปล่า
จริงเปล่าดูสิ เปลี่ยนแล้วเหรอ ดูสิดูสิ ไม่ได้ลดแล้วเหรอ ลดแกถ้าแกยังอยู่ลดแสบไหม นั่นเป็นไงล่ะ
หวาน
ความหวาน45 บิก
หวานจัด
เออ เฮียไก่เฮียไก่เอาทุเรียนที่หวานน้อยกว่านี้หน่อยพี่ยาบ่นแย่
หวานเกิน
โดนคอมเมนต์ว่าหวานเกินเลยเฮียไก่
ไปดูคลิปยังไปดูคลิปยัง
เล่นยัง
ไปดูคลิปยังโอ้โหไปดูคลิปสิ
เล่นโคตรใหญ่อะ
มีคนชมเจ้มดเก่งอะไม่รู้ว่าเก่งขนาดนี้เหรอวะ
อ้าวเหรอทำไม
ไปดู
เล่นโคตรใหญ่
ก็รู้เรื่องทุเรียนเยอะไง
เนี่ย
โอ้ใช้ได้อยู่
โคตรอร่อย พี่ยาถึงคัดเจมดมาลงนี่ไง
แล้วไม่ใช่ธรรมดานะนี่ระดับ
ตัวแม่
เจ้าแม่ทุเรียนเลยนะ
ตัวแม่ตัวแม่
แม่เรื่องทุเรียน
กินจนตายเลยนะ อร่อยหวานเกิน
พอรู้เรื่องอยู่ถ้าเรื่องทุเรียนนะพอรู้เรื่อง
เอาให้มันหวานน้อยกว่านี้หน่อยได้ไหม
รู้แม่ทั้งปลูก
ได้พูดไปบอกเฮียไก่แล้วว่าขอหวานน้อยกว่านี้หน่อยนะคะเพราะว่าโดนคอมเมนต์ว่าหวานเกินค่ะ
ลดปุ๋ยหน่อย
พี่ยาไปแล้วพี่ยาไปแล้ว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 ไปแล้ว
เอาเร็วๆลดเหลืออะไร300
อ้าว
ยังไม่ลดที่แม่ค้าเขียนก่อนเอาไหมแม่ค้าเขียนให้
อ้าวพี่ยาไป
เอาเดียวครับ
จะไปแล้วจะไปแล้ว
นาทีทองนะเพื่อนๆลดให้ 50 บาทค่ะ
เอาเร็ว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 
แพ็คหนึ่งไป
เร็ว
อันนี้300 355ไป
ส่งเลยครับส่งให้
อืม
ได้เลย
โอเคค่ะ